สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กันที่งานประกวด Bonsai นะครับ โดยชมรม Bonsai ไทยนะฮะ จากอาจารย์เชนนครปฐมนะครับ วันนี้ไม้เข้ามาประกวดกัน เยอะมากนะครับ แล้วไม้แต่ละต้นเนี่ยต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลยนะฮะ จะมีต้นอะไรบ้างความสวยงามจะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินชมนะฮะ เดี๋ยวพาทุกท่านมาชมไม้ประกวดนะครับ มีต้นอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาลองไล่ดูกันไปทีละต้นเลยเนาะนะฮะจะพยายามเก็บให้ครบทุกต้นนะครับนี่ฮะเริ่มจากต้นแรกนะครับ ต้นนี้เป็นโมกนะครับนะฮะสวยงามเลยนะครับ นะฮะ ขยับมานะครับ เป็นหมากเล็กหมากน้อยนะครับหรือว่ามั่งคั่งนั่นเองนะฮะ นี่ฮะ ต่อมานะครับ มั่งคั่งอีกหนึ่งต้นนะครับ เล็กๆแบบนี้เลยแต่ว่าลีลาดีมากนะนี่ ต่อมาครับเป็นมะขามนะครับนี่ น่าจะเป็นมะขามแคะนะต้นนี้นะครับ ใบนิดเดียวเลยใบเล็กมากครับ ดูเปลือกนะครับเก่าแก่มากครับต้นนี้ฮะ ผิวแก่จริงๆครับนะฮะนี่ แล้วก็เป็นสนครับนี่ฮะ ต่อมาเป็นไทรครับนี่ไทรทรงต้นนะครับ ผมให้ดูนิดนึงนะฮะรายละเอียดดีมากครับต้นนี้ครับ ตำแหน่งมาดีครบหมดเลยเนาะ ต่อมาเป็นตะโกครับ โอ้โหต้นนี้ก็สวยนะ ใบเล็กนิดเดียวเลยครับนะตะโกนะครับ ผิวนี่แตกเก็บหมดแล้วนะครับเนี่ย ต่อมาเป็น หมากเล็กหมากน้อยต้นครับ อาจารย์สวัสดีครับ หมากเล็กหมากน้อยหนึ่งต้นนะฮะ ต้นนี้เป็นทรงต้นนะครับสวยงามเลยนะฮะ ต่อมาเป็นเทียนทะเลครับนี่โอ้โห นะฮะมีซากนะฮะ สวยงาม มากๆนะครับ ผมให้ดูความเก่าของเปลือกนิดนึงนี่ ไม่ธรรมดานะ ต่อไปนะครับมะขามนะฮะอีกหนึ่งต้นนะครับ เอี้ยวๆสวยๆอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆ หนามพรมครับมังกรขาวนะครับ โอ้โหรากละลายเลยฮะต้นนี้ครับ ดูผิว แตกเป็นเกล็ดเกล็ดเลยครับโอ้โหหนามพรมต้นนี้ฮะสวยงามมากๆครับ ต่อมานะครับเป็นมะสังครับ ตะโกอีกหนึ่งต้นครับโอ้โหใบสวยมากครับ นะนี่แสดงว่าริดใบมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ใบอ่อนนี่สวยงามจริงครับนี่ครับดวงใบนะ ผมอยากให้ดูเปลือกมากๆเลยครับ ดูผิวเขานะครับ ผิวแตกเป็นเกล็ดเกล็ดเลยครับนี่โอ้โหสวยจริงๆครับนะต้นนี้ฮะทรงเอ็นชายนะครับ นะ ต่อมานะครับ เป็นมะขามหนึ่งต้นนะฮะรากโยงๆแบบนี้ครับ หมากเล็กหมากน้อยนะครับหรือว่ามั่งคั่งนั่นเอง มะขามอีกหนึ่งต้นครับ ต้นนี้ใหญ่นิดนึง นะฮะวนกันมาต่อไปเป็นซอย2นะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆดูนะฮะ เรียกว่า คนชอบบอนไซงานนี้คุ้มจริงๆครับ อันนี้เป็นไม้โชว์นะครับน่าจะเป็น ผมไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไร เป็นโมกครับนะเป็นโมกนะสังเกตจากดอก นะครับแต่ไม่ทราบเหมือนกันว่าโมกอะไรนะฮะแต่ว่าสวยมากนะ เป็นทรง ธรรมชาติหรือเปล่า น่าจะธรรมชาตินะ ต่อมาตะโกอีกต้นหนึ่งครับโอ้โหต้นนี้โชว์ฮะเพื่อนๆ โอ้โหยังไงล่ะ ใบนี่เหลือนิดเดียวเองครับนะฮะเหลือนิดเดียวจริงๆนะครับ ถ้าเทียบกับมือนะฮะเล็กมากนะครับ ผิวนี่ ไม่ต้องสืบเลยครับแก่มากครับ เนี่ย สวยจริงๆครับต้นนี้ นะครับ ต่อไปครับ ยังมีอีกพอสมควรเลยนะครับสำหรับไม้นะครับ มั่งคั่งหนึ่งต้นครับ ดูการสร้างรายละเอียดนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขณะนี้ได้เวลาแล้วนะครับเราจะเข้าสู่พิธีเปิดกันนะครับรบกวนขอทุกท่าน มาที่เวท
มะขามอีกหีนึ่งต้นนะครับ
ฝั่งนี้นิดนึงนะครับ
สวยๆอย่างนี้เลย นะฮะ
ขอให้เจ้าหน้าที่ของทีมงานของชมรมช่วยเรียนเชิญ ทุกท่านเข้ามาที่เวทีหน่อยครับเราจะเข้าสู่กระบวนการพิธีเปิดกันแล้วนะครับเรียนเชิญครับ
ต่อไปนะครับมะสังครับ มะสังก่อหินสวยมากครับ ใบเล็กนิดเดียวเองเนาะ ต่อมามั่งคั่งหนึ่งต้นนะครับนี่ฮะ เป็นทรงกึ่งตกนะครับมีซากด้วยนะฮะสวยงาม
เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับทุกท่านครับ
แล้วก็เทียนทะเลครับ โอ้โห คือใครได้มานี่ถือว่าคุ้มมากครับไม้ ประดับสวยๆทั้งนั้นเลยฮะ มะสังครับ ใบเขาเหลือนิดเดียวเองนะเท่าเล็บ
รบกวน สมาชิกชมรมบอนไซทุกท่านนะครับ
นิ้วก้อยเองนะครับ
มาที่ทางเวทีได้เลยนะครับ
โกครับ ต่อไปครับมะสังนะฮะโอ้โหมะสังต้นนี้ก่อหิน ดูรากครับ รากนี่แนบ สวยงามมากฮะใบนิดเดียวจริงๆนะครับ ใบเล็กแดงสมบูรณ์ดีมากครับ ต่อไปเป็นโมกอีกหนึ่งต้นครับโอ้โหต้นนี้ฮะ เต็มฟอร์มมากครับเพื่อนๆช่องไฟแต่ละช่องนี่คือเว้นสวยงามมากครับนะ ต่อมาครับเป็นมะสังอีกหนึ่งต้นนะครับ ให้ดูนะฮะแต่เกล็ด เก่ามากครับ ตะโกอีกหนึ่งต้นครับ แล้วก็ มะขามครับ โอ้นะฮะ ส่วนหนึ่งนะครับของงานนี้นะฮะ เรายังมีอีกหนึ่งแถวนะครับเดี๋ยวเราจะเดินดูกันนะครับมา ต่อไปนะครับตะโกนะฮะต้นนี้นะครับ แล้วก็เป็นเทียนทะเลครับ เทียนทะเลต้นครับนี่ติดซากนะฮะ แล้วก็มะสังครับ ทรงสูงเลยนะฮะต้นนี้ครับ มะขามตกกระถางนะฮะต้นนี้อลังการมากครับสวยจริง นี่ โอ้โห สวยมากครับสวยมากนะฮะ ต่อไปฮะโอ้โหต้นนี้ ต้องถ่ายไกลเลยฮะสูงมากครับเป็นเมตรนะฮะเป็นเมตรเลยนะฮะนี่ต้นอะไรเอ่ย มะขามครับโอ้โห นี่ฮะ แล้วก็ตะโกครับ ไม้โชว์อีกหนึ่งต้นนะครับน่าจะเป็นโมกหนูลา
ครับผม เราเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับของงานศึกทศพรรณวันนี้นะครับ
แล้วก็ หนามพรมครับโอ้โหต้นนี้ เก่าแก่มากครับเพื่อนๆ โอ้โหดูผิว นะฮะ แล้วก็ไทรอีกหนึ่งต้นครับ สุดท้ายนะครับตะโกนะครับสำหรับซอยนี้ฮะ นี่ครับ เป็นกึ่งตกหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ นะแต่ว่า ดูความเก่าแก่ของผิวนะ
ครับผมก็ยังไม่เป็น
มาดูกันต่อนะครับสำหรับต้นนี้นะฮะเป็นสนนะครับ
นี่คือสิ่งที่เห็นเลยว่าเขาคิด แตกต่างจากความคิดทั่วไป
ต้นนี้ผุดผานะครับไม้โบราณนะครับหาชม ฟอร์มแบบนี้ยากมากเลยฮะสวยมากนะ
อดีตเยอะ
อยากให้ดูผิวนิดนึงเนาะ
จาก ทุกอย่างในโลก
ติดซากด้วยนะครับ
มันมีการพัฒนา ไม่ยกเว้นนะครับ Bonsai นะครับ
คือผิวเขาขาวสวยมากเลยผิวจะคล้ายๆเหมือนกับมั่งคั่งเลยครับ
เรา ต้นไม้เนี่ยคืออาจารย์เราดีๆนี่เอง
ต่อมาก็เป็นสนอีกหนึ่งต้นนะฮะสนใหญ่ฮะต้นนี้
ไม่ได้ทำอย่างไร
นี่ครับ
เราถึงจะมาพัฒนา
แล้วก็เป็นมะสังครับโอ้โหต้นนี้ไซส์คือ
ความสวยงามอย่างเดียวนะครับ
อลังการมากครับ
ที่นี่ความ
นะ มะสังนะครับเป็นทรงต้นเนี่ยแหละครับ สูงมากนะฮะ
เดินนะครับร่วมกันร่วมกันนะครับที่ต้องเราร่วมกันเราเรียนรู้ร่วมกันนะครับเพื่อ
ต่อมาเป็นโมกครับ
ให้
น่าจะโมกหนูลาแหละนะ
ต้องขอบคุณท่านมากนะครับเดี๋ยวครับ
เป็นไม้สไตล์ที่เราคุ้นเคยกันดีครับทรงนี้นะฮะ
ขึ้นไม่ได้
แล้วก็กลีบผิวแบบนี้นะฮะ
ถ้าเรา เดี๋ยวนะครับมี คนอยู่เบื้องหลังนะครับเดี๋ยว
เก่าแก่มากแล้วนะครับดูรายละเอียดครับ
เสกสิริศักดิ์สิทธิเสรีกุลนะครับ ช่วย มากล่าวนิดนึงว่า
นี่ครับ
ในมุมมองของคุณจิเมะ
ต่อไปเป็นเทียนทะเลครับ
บอนไซ เชีย ทำไม
เป็น
ถึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วก็
ทรง แบบนี้เลยนะฮะ
คิดยังไงกับการที่เราจะจัดงาน
ต้นนี้ก็น่าจะหลายสิบปีแล้วครับ
สากลให้ได้ครับผมครับเชิญครับ
สนอีกหนึ่งต้นนะฮะโซนนี้เป็นไม้โชว์นะครับ
ก็จะมี
แล้วก็ เทียนทะเลอีกหนึ่งต้นครับ
เพราะผมไม่ได้ จริงๆผมเห็นว่า ชื่อ เป็น
โอ้โหเก่าแก่มากฮะ โอ้โหต้นนี้ฮะเทียนทะเล ดูซ่าครับเพื่อนๆ สร้างนี่อลังการมากนะฮะดูการสร้างรายละเอียด
เป็นคนที่ ความเป็นศิลปะ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการ
แถวสุดท้ายแล้วครับนะฮะตะโกนานะครับ
หลายปีที่ผ่านมาที่
คือชมรมบอนไซไทยเด่นมากๆอยู่แล้วนะฮะเรื่องตะโกนะครับ
คุณเช ทำงาน ได้ทำงานร่วมกับ บอนไซไทยเราเห็นว่า ในความสวยงามในความ
ตะโก
มีคุณค่า
กึ่งตกหนึ่งต้นครับ
ที่ไม้บอนไซไทยซึ่งเป็นของไทย เหมาะสมแล้วก็มีคุณค่าควรที่จะพัฒนาเป็นที่จะส่งเสริมเพราะคนก็เลยมีความชำนาญและก็มีลูกหลาน ในการทำงานพัฒนาบอนไซไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยในการ
แล้วก็มะขามครับ
ของเรา ที่เราเสนอก็คือว่าเราไม่อยากให้สิ่งนี้หายไป เราอยากให้สิ่งนี้ดำรงอยู่และอยากให้สิ่งนี้มันเกิดพัฒนา
ตะโก
ต่อเนื่องไปเพราะฉะนั้นความเป็นคุณค่า ของบอนไซไทยมันก็จะมีความเชื่อมโยงอยู่ระหว่าง อันดับแรกก็คือความเป็นไม้สายพันธุ์ไทย นะครับเพราะฉะนั้นงานแต่ละอย่างที่เรา แต่ละครั้งที่เราพัฒนาก็เลยจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องความเป็นไม้สายพันธุ์ไทย อย่างที่สองก็คือเราอยากจะเชื่อมโยงความเป็นศิลปะ ความเป็นศิลปะ การทำบอนไซเข้าไป ผมว่าคนที่เป็นศิลปะมาจากคนที่
มั่งคั่งหนึ่งต้นครับ แล้วก็ไทรฮะ
เลี้ยงบอนไซนะครับเพราะว่าคนที่เลี้ยงบอนไซเนี่ยบางที มาจากความชื่นชอบมาจากความพอใจ
ตะโกต้นนี้โอ้โหดูซาก
มาจากความสุขที่ได้ทำงานกับต้นไม้ได้ทำงานกับบอนไซ เพราะฉะนั้นพอได้ลงมือทำแล้ว พอได้มีความรักมีความบางทีมีความลุ่มหลง นะเกี่ยวกับต้นไม้เกี่ยวกับบอนไซแล้วเขาก็จะทำชิ้นงานออกมา
นี่ฮะไม้ไม่จำเป็นต้องมีกิ่งเยอะก็ได้นะ
ได้อย่างดี ผมเห็นกิ่งไม้เป็นอะไร
ขอแค่มีความสมส่วนนะครับแล้วก็ดูลงตัวนะฮะอย่างต้นนี้นะสวยมากจริงๆนะครับ
ผมเห็นผลงานของแต่ละท่านลงไป นะครับศิลปินในการผมเลยคิดว่าการที่เราจะ แต่ ยก ชูความเป็นศิลปะที่มากกว่าความเป็นสินค้า
แล้วก็สุดท้ายครับ ขุดผาหนึ่งต้นนะครับ
มันจะทำให้ ความเป็นบอนไซไทย เกิดทั้งคุณค่าเพราะคุณค่าของบอนไซไทยเท่าที่ผมได้เรียนรู้มาไม่ว่าจะเป็นจากท่านอาจารย์บุญท่าน ครูเชนก็ดีนะครับมันมี
ภาพโดยรวมของงานประกวดต้นไม้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีอีกที่เป็นโซนไม้เล็กนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะฮะ
สิ่งเหล่านี้ คือเป็นความ
ว่ามีต้นอะไรบ้าง
และผลงานนี้เมื่อทำมัน
นะครับ
มีความรักมีความชอบแต่ว่ามันเป็นงานศิลปะ
โซนนี้นะครับ
และเป็นศิลปะที่มีชีวิตตรงนี้เองมันก็ทำให้บอนไซไทย
อาจจะมืดนิดนึงเนาะนะฮะ อันนี้เป็นเทียนทะเลครับ
มีคุณค่าที่แท้ ที่เป็นงานจริงๆเป็นศิลปะ
นี่ก็เทียนทะเลหนึ่งต้นครับ
ผม
อันนี้เป็นโซนไม้จิ๋วนะฮะ
ก็เป็นสาระสำคัญที่ทางครูเชนอยากจะทำให้
เทียนทะเลหนึ่ง
โรงเรียนแล้วก็ส่งเสริมให้ไทย
ติดซากสวยๆอย่างนี้ครับ
ได้ งานแล้วก็
แล้วก็โมกหนูลาอีกหนึ่งต้นครับ
นั่น
ไปยิงต้นเมื่อกี้ได้นะ
คือที่ ความจริงใจและความที่เราเข้าใจและ
โอ้สร้างนี่คือแบบ
ที่เราจะส่งเสริมตรงนี้ด้วย
1 2 3 4 5 6จบยอดสวยมากครับ
ไปได้ ไปได้
ขอบคุณพี่แดงมากนะครับโอเคครับสุดท้าย
สีโมก
ท่าน
แล้วก็โมกหนึ่งต้นครับ
มาไกล ท่านบินมาให้เราทุกปี ครับอาจารย์บุญนะครับอาจารย์บุญท่านมาจากอเมริกาเลยนะครับท่าน
ตะโกครับโอ้โหตะโกใบ
พูดง่ายๆก็คือทำเพื่อไปครับอาจารย์กี่ปีแล้วครับอาจารย์เชิญเลยครับ
เหลือนิดเดียวเองนะครับ
สวัสดีครับ ตอนแรกผมก็เคย
ตะโกหนึ่งต้นครับ
ขอบคุณมากครับคือผม ไม่คิดว่าผมทำบอนไซผมแล้วผมทำไม้อเมริกา นะผมจากบ้านไปได้ประมาณอายุ27
มั่งคั่งครับ
เริ่มบอนไซแต่อายุ28แล้วก็ทำเป็นอาชีพปี 98 ปี
โมกจิ๋วๆนะนี่ฮะ
เริ่ม ก็ไม่ได้ เลยกลับไปเรียนอยู่ อาจารย์เสียคืออายุสุดท้ายอยู่สุดท้าย
แล้วก็เทียนทะเลติดซาก
คือผมมา
ต่อให้เป็นไม้จิ๋วแต่การสร้างรายละเอียดนี่ไม่เล็กตามนะ
นี่คือประวัติ
ซึ่งก็ต้องมีความละเอียดเหมือนกันเนาะ
แล้วก็ พอหลังจากผมไปอยู่ที่อเมริกาเนี่ยหลังจากผมเริ่มงานมาประมาณ3 ปีผมก็เริ่มทำคือตอนแรกอยากช่วยคนอื่นช่วย
โมก
เป็นสมาคมอยู่อย่างเงี้ย จะพยายามช่วยเขาแต่ว่า
สุดท้ายครับโมกตกกระถาง
เขา ไม่เห็นคนของเขา
นะฮะ
ก็เลยจัดตั้งชมรมของตัวเองที่อเมริกา
แล้วก็โมก
ทำงานโชว์มา19 ปี แล้วก็ผมเลิกไปหยุดไปเพราะผมต้องย้ายบ้านก็จะย้ายที่นะฮะ5 ปีที่แล้วเลิกไป ทำมา19 ปี หลังจากที่ผมทำงานโชว์เนี่ย คนอื่นมาดูตอนแรกเขาไม่คิดว่า
ตะโกครับ
รู้จักมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เขาเริ่มมาไม่มีอะไรหรอกเราไปดูแค่ช่วยดูงานแค่นั้นเองแต่ผลปรากฏว่าผม
หนามพรมครับ ภาพรวมของบรรยากาศประมาณนี้นะครับเดี๋ยวบทสรุป
คือว่า ผมเอาแบบญี่ปุ่นมาทำหนึ่งหลักการที่ญี่ปุ่นคือหลักการพื้นฐาน
ต้นไหนได้รางวัลยังไงนะฮะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับต้นที่ได้รางวัลเนาะ
จริงๆแล้วหลักการพื้นฐานเนี่ยรายละเอียดเยอะ
อันนี้ไม้โชว์นะครับ
แล้วก็ศึกษาเอาค่อยๆเป็นลำดับไป แล้วก็ผมเอาหลักการพื้นฐานมาเนี่ยเอาออกมาทำงานโชว์งานโชว์ก็คือ
โอเคครับเดี๋ยวยังไงตัดสินแล้วก็มาชมกันอีกรอบหนึ่งสำหรับไม้ที่ได้รางวัล
หนึ่งตั้ง โต๊ะ มี ที่ให้ไม้โชว์
มีต้นอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาเดินดูเจาะทีละต้นนะครับ
แล้วก็หลักการคือ หนึ่ง ท้องถิ่น
วันนี้ก็อาจารย์บุญกำลังพูดอยู่นะครับ
ต้นไม้เกิดจากที่ไหน การโชว์การตั้งไม้
บรรยากาศโดยรวมของงานก็
การ
ประมาณนี้
เป็นหนึ่งรูปที่โชว์อยู่
นะครับ
กับไม้คุซาโมโน ไม้ที่ปลูกเนี่ยควรจะเป็นหนึ่งเป็นฤดูสองเป็นแหล่งที่เกิดด้วยกัน แล้วก็ทำอันนี้เมืองไทยคือฤดูมันน้อยฮะมันมีร้อนกับร้อนมากแล้วก็ร้อนแห้งร้อนแฉะนะเอาตามนั้นมันก็จะสะดวกกว่าก็มาทำก็อยากคือมาเมืองไทยหลายครั้งแล้วตอนแรกก็ไปเดินในสวนหลายสวนนะแล้วก็คุยกันผมก็ไม่มีอะไรผมก็ไม่แนะนำตัวอะไรผมว่าบอกอยู่อเมริกา